อันได้สอบหนึ่ง แม่มันนี่
สูตรมันไข่อยู่
ไข่ ไข่
12 เส้นนี่เป็นไง
สีฟ้าสีเขียวเด้อ เขียนทะเบียน
15 เส้น
คือตัวเดียว ทะเบียน ไปเขียนสีเขียวสีม่วง
บ่แม่นเนาะ มันแล่นขา
เขียนทะเบียนก็คือ
มันอยู่
เขียนทะเบียนก็คือเด้
คุยหลังมันดิ
อย่าไปเบิ่งหุ่น
โอ้ย สิบ่ออกเหงือง สิบ่ อันเหงือกสิบ่ออกซะบ่วานี่
ออกเหงือกเป็นสีแดง
ออกเหงือกเป็นสีแดงกินแต่ปลา แม่มันนี่
สิว่ายน้ำเก่งเหรอบ้าน
เอาแล้ว เข้าทางจานซักแล้ววานี่ จังบ่เจ้าวานี่ ฮะ เบิ่งทางกันได้เด้อติ เออ อู้ พี่น้อง เอาจานซักโชว์ดู เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว โพดแล้วพี่น้องเอ้ย สองด่างครับ จนบ่มีหม่องปลด โอ้โห พี่น้อง อ่ะ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อยู่กับช่องร็อกกี้อินดี้ สายจวดทีมงานตัวหนึ่งเฮานะครับ กันบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
หัวจนบ่จับหอดหม่องเลย
โอ้ โพด
ติดคุกขาวเนาะ
โพด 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 โพดคัก นึกว่า แสดงว่าตัวนี้คือสิติด สิติดตะเวนพุ้นเนาะ ตัวนี้คือสิติดตั้งแต่ก่อนหมู่ เหมือนว่ามันตายโดนนะ ฮะ บ่ตายบ่นั่น โอ้ บ่ทันตายเฉย โอ้ย
ไปเงียบ ไปเงียบอยู่นี่
ฟ้าวเฮ็ดซอยกัน บัดยามทอดแล้วก็กินซอยกัน บ่แม่น
โอ้ หลายแฮง
ได้อยู่ได้แล้วพอเอา 60 ตัว
โอ้ย อันนี้ขนาดไอ้ที่อันลงไปใส่มื้อวานนี่แม่นบ่ครับ ปลานี่ บาดนี้พวกที่เขาเจ้าอัน
เอาขึ้นมาก่อนสอบนึงแล้ว
มาหาอยู่หั่นแหม โพดดิ
อยากให้พวกโตน่ะมีแนวกิน เฮาไปแบกเอาเรือมาให้ บ่ได้หากิน
บัดนี้โตนี่ที่เนี่ย โตที่พวกเฮากำลังอันถมอยู่นี่เนาะ
ไปมาคั่วพร้อม ทอดให้กินพร้อม ห้อยเท่แล้วกิน
<laughs>
มันบ่ฮู้จักเฮ็ด
โอ้ย นี่แล้วเขาท่าบัดนี้ ปลา ซอยกันเฮ็ดครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ ปลด ปลด ปลด
สองคนนี่คือได้มาอีกกับอีรถคัน
ข้างเหลือง
พออันมาส่งแต่เช้าบักปิ๊กสิเอารถเก๋งมาได้บัดนี้
เดี๋ยวก็จะเห็นขึ้นรถอัน
ย่านมาบ่มาไง ย่านมาบ่มาไง
ว่าแล้วคันของหมอทอมนั่น คันแม่นปล่อยยาวๆ คือบักโก้มันก็เป็นคือกัน
มันบ่หยองนะ มันฟูซื่อๆ
มันฟูตัวแฮงเถอะ มันแฮงมันฟูฟู
<laughs> มันหยองดิ
ผมมันบ่คือของโตได้
คันผิวดำเนี่ย อยู่ในป่านี่บ่เงาะนี่หั่น
เออ
นี่ก็งอบ่แห้งเลย
เออ
เฮ้ย โตนเท่ได้เอา
เอามาให้แล้วนั่น
เครื่องโตนเท่เลย
เจ้าก็ไปดัดเอาตีปล่อยยาวๆ แล้วก็ไปดัดดัดดัดเอา
ดัดเอา
คือของไอ้ทอม ของไอ้ทอมของข่อยบ่โจรป่า โอ้ย มันสิเสียเสียงเป็นจังซี่
อันนั้นพวกนั้นหัวกูดพวกนั้น
เจ้าเสียกลาง
ของโตยังเป็นกล่องแบบของอันนั้นเด้
เป็นจังไหนก็เยอะนี่
เออ
สุดละปล่อย สุดละปล่อย โอ้ยจู่นี่
พามาเบิ่งวิถี เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนป่าแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ อยู่แต่นำป่านำเขา อืด นี่ครับ
เขาบ่ได้อยู่นำเขา เขาบ่ได้อยู่นำเขา
เต็ม
200
เต็มถัง
มื้อนี้ต้องไปเอาน้ำมันไว้จัก 800 ลิตร
จับแล้วเราก็ย่าง
ให้อ้ายถ่ายคลิปก่อน โอ้ย สุดยอดเลยครับ เอ้ย มันคือกันเนาะ มันคือกัน
เล่าข้าว
ไปเวียนได้อยู่หม่องเดียวได้เย็น
เล่าข้าวปลา
ของแท้เลยครับ นี่ฮะ แม่ครัวเฮา แม่ครัวแอมเพิ่นก็จัดการ ส่วนสิเต็มสาหน่วยนี่พอดี ทีมงานนี่เหงือก ออกเหงือกนะ ออกคีบนะ แล้วลงน้ำนี่ หางขึ้นมาแล้วเนี่ย หางออกเลย เอา โอ้ แม็กกี้จอดรถถิ่มไว้นี่แต่หมู่บ้านบ่นี่
มันก็มา
ฮะ
มันก็มา
บ่ มันจอดไว้หมู่บ้าน มันเมือนำน้องมัน ดังไฟมา หมู่เขาปลดปลาจนได้ด่างหนึ่งแล้ว ตัวยังดังไฟพันแล้วอยู่ติ <laughs> ยกถ่านจนมือดำ
มันเป็นแผน
มันเป็นแผน
อาบน้ำ
มันเป็นแผน
สวนเพิ่นอยู่อันนั่นติล่ะ ไอ้จานกบ ไอ้เสี่ยกบ สวนเพิ่นอยู่ก่อนฮอดท่าโพธิ์ศรี ใครอยู่เนาะ เฮาคั่วปลาอยู่พี้ มันบ่มีแมงวัน
ครับ แม่น มันบ่ค่อยมีฟาร์มหมูฟาร์มหยัง
บ้านนี้มันบ่มีคนเอาขี้ไก่มาลงคือว่าแหละ
แถวนี้บ่ได้ใส่ขี้ไก่ดอก
<laughs> เนาะ ดินงามคัก
ขี้ไก่ยังปะเบิดเนาะ
ดิน โอ้ย ดินเขาเจ้างามคักอีหลีนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม หลังจากที่มื้อวานพากันออกประมงชายฝั่ง ทีมงานประมงชายฝั่งได้ปลามา นี่ครับ บ่ โอ้ย ไปยืนถ่ายคลิปก็จักสิถ่ายจั่งใด ว่าอยู่ไกลอุบาทว์เว้ย โอ้ย รีบๆ เว้ย
บอกรถใหญ่ยืนเบิ่งว่าหั่น เอาหม้อขึ้นก็บ่สิงโต
<laughs> ติ โอ้ เราแบบว่าบักโตบ่
แม่น สิงโตมาหมานขนาดนั้นว่ะ ขนาดบ่ได้เอาเข้าติดดังแม่นว่ะ
เอาใหม่ดู
เมื่อวานกำลังลอยเรือ ผีเสื้อสมุทรมาตีน้ำ บ่ทัน บ่ทันเว้ย
สึนามิมาติ
โอ้
พายเรือก็บัก
เจ้าก็สิบ่ทันติ
เออ ก็บักโตว่าซั่น ไปอ้ายว่าซั่น ด่วนเข้าฝั่งอย่างเร็วเลย
ว่าแต่ใบพายสิหักถิ่ม
เออ
เห็นอยู่บ่ คันแม่นเขาบีบเขาใส่น้ำยานกับพุ่นแล้ว เขาสิระเบิดหินนะ
นึกว่าบอกหน่อยๆ นั้นเป็นคนเดียว
โอ้
เรา
เขาเว้าเขามองนี่ไว้
บ้าน โอ้ย พายเรือยังหมุนห่วงห่วง
กัน
ปลาไหล ปลาไหล พายเรือหมุนอยู่แต่ก็
กำลังม่วนอยู่ดิ
เออ ให้ไปให้มันสิพายเรือหนีเว้ย
เอา บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นะ ก็คุยกันม่วนเฮฮา ปลดแล้วหนึ่งด่าง โอ้ย อ้ายกดเงินมาให้เด้อ อยู่ไส อยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวอ้ายเอามาให้ ลืม เห็นหน้าอาจารย์คมยังคิดพ้อว่าเอาเงินน้องซื้อปลาครับ มื้อนั้น ซื้อปลา ปลาตองลาบ เอา แมคโครเฮากะ หลังจากที่มื้อวานตักได้สักพักหนึ่ง บ่ม่มได้ 10 กว่าเที่ยวว่า เป็นอีกครับ ที่ไหนได้ มันซีดีน้อยว่าซั่น ซีดีน้อยมันค้าง ก็กลับมาเฮ็ดได้อีกแล้วนะครับ อ่ะ เอา เดี๋ยวเฮ็ด เดี๋ยวซ่อม เดี๋ยวเฮ็ด เดี๋ยวซ่อมอยู่นี่แหละแมคโคร เดี๋ยวมื้อนี้รอโรงงานกันครับ มาแล้วคุณ มันมาแล้ว ได้บักเสียหลายนี่
ไปใส่หินเลย
ฮะ
ไปใส่หินของเขาได้นั่น
มันหลบมาพี้ไป
รถเขามาพี้เนาะ รถน้ำออก
เออ
ขี่ดากอัน รถแรงอยู่หั่น
โอ้ มันแล่นหินเหรอ
อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตามแล่นดินเนาะ
แล่นหินเที่ยวละ 300 เว้ย แล่นดินอยู่นี่สี่เที่ยวทั้ง